ย่างซี่โครงหมูครับพี่น้องย่างซี่โครงหมูพร้อมซุปบักแตงครับพี่น้องซุปบักแตงญี่ปุ่นครับพี่น้องเบ้ยหักแน่หอดเวลาปิดแล้ว
แตงกวาญี่ปุ่น
หอดเวลาปิดแล้วเด้อครับ
มะม่วงก็ดกดกพี่น้องเจ้าน้อยก็พอกินดอกโอ้แล้วนะเนี่ยมันตุ่มตั้มตุ่มตั้มเอาไปเฮ็ดกินนี่
สวัสดีครับมิสเตอร์แดนฟาติกุลหอดสู้ขู่สุคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ๋ยจุผัก
มาครับพี่น้องมานี่ ย่างซี่โครงหมูครับพี่น้องย่างซี่โครงหมูพร้อมซุปบักแตงครับพี่น้องซุปบักแตงญี่ปุ่นครับพี่น้องเบ้ยหักแน่หอดเวลาปิดแล้ว
แตงกวาญี่ปุ่น
หอดเวลาปิดแล้วเด้อครับ
เจ้าว่าล่างสิ
ล้างแล้ว
หรือมาเดา
ใส่
ตุ่มเต็มอยู่น้ำว่าอาบ
เหี้ยครับพี่น้องครับ ย่างซี่โครงหมูครับพี่น้องตอนนี้ไง มาครับแซ่บๆกันครับมื้อนี้โอ้ยอยากไหมครับเจ้านี้ผมไว้นี้ ซ่อนเขาไว้นี้ผักแป้นผักแป้นครับพี่น้องผักแป้นกินกับไว้นี้ มาครับซอยจักเล็กจักน้อยครับพี่น้อง
บักทั่วแหลกเฮา
บึบ
บักทั่วว่าแหลกของเฮา
มาเด้อเอื้อนอย่าอายสู่กูทุกคนครับ
หวานดี
เขียงก็ห้อยซอยแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาเนี่ยพี่น้อง ส่วนโอ้ดูขางหมูครับ ผัดซี่ผัดซี่พี่น้องครับ
ปืนแล้วว่ามันพอปิดละ
หน่วยใหญ่
มันเขียนแล้วใบข่อยปิด
เมื่อกี้มันหน่อยโพดมันก็
ปุ๊กข่อย เป็นผู้ ดูแล
เอา
อ๋อหนูที่สูงๆที่ต้อง
เห็นเลย
ข่อยเป็นผู้มักเองแซ่บบ่
คือวางกันว่ามันใจจะคล้องได้ทีเลย
จากแต่ละเทียมบ่คือกันเดะ แต่ว่าก็บ่พลาดจักเที่ยนะ
พากระพาดมานี่ละที เยี่ยงเปลือยไงครับพี่น้อง ซุปบักแตงญี่ปุ่นนะครับ
แซ่บอยู่พี่ปุ้ย
จด
บ่พลาดอีหลี
เหี้ยพี่น้องครับ จด เบ้ยคักไงพี่น้องครับ มาแซ่บๆกันครับมานี่ มาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับ เหี้ยสดน้ำซุปบักแตงนะพี่น้องครับใส่ข้าวคั่วพร้อมหัวหอมบ่ได้ใส่ครับ
มื้อนี้มัน คมยินไหมเด้อพี่น้อง ข้างนี้
จัง
ตะกี้มันเป็นอันน้ำเนาะ
มา มันยัง
มันจ้ะ มะม่วงก็ดกดกพี่น้องเจ้าน้อยก็พอกินดอกจำหัวปลาเมื่อเหรอ มองเป็นไรหุ่นเลย ปูรุ่นว่า ญาตุว่า ฝนมันติ เป็นไดบุ เขาเฮา เบิ่งจากพยากรณ์จากบักม่วงเพิ่น ว่ามันเป็นไรหุ่นไหม
พี่กายก็เป็นไรหุ่นเหมือนกันเด้อ
มันถิ่มช่วงจ้ะ มันเป็นมาเป็นช่วงเป็นช่วงจ้ะ ก็โอเคอยู่เด้เนาะ
แม่น
นี่เพิ่นพยากรณ์วางเลยค่ะ ฝนสิบ่ขาดจังซี่บ่
แม่น
ดีเด้เนาะ พยากรณ์ให้มันดีมันก็ดี
ไปหยาบ เกี่ยวหน้า
ก็คือเพิ่นว่า ฝนตกห้ามดอกมะม่วง มันยังเป็นหน่วยไหม ยังบ่ทันได้ ห้ามอยู่เป็นหน่วยดกดก รถดำมันหาไปหามายังบ่ลด
มึนครับ ครับ มาไปกินนะพี่น้องครับ
มันสิสนุกล้นใส่หลังคาเฮาแล้วนะเนี่ยมันตุ่มต่ำตุ่มต่ำ ไปต่ำต่ำนี่โอ้
เที่ยง
หลายคักหลายเนี่ย
กว่าเบี้ยบักแตง
เรื่องกรอบยกให้เพิ่นจ้ะ
ข้างเนี่ย
แต่ว่าบ่หวาน
โอ้แตงข้างเนาะมันเป็นหมกโม่
มันบ่ซ้ำมันแตงบ้านเฮาแหม แต่ว่าเรื่องสวยงาม สู้ลาวบ่ได้
แม่น
ทั้งสวยทั้งงามทั้งยาวทั้งใหญ่
งามหลาย
น้ำกะไหล เอาไปเฮ็ดกินนี่โอเคอยู่แล้วพี่น้องคันสิเอาไปแนวอื่นนี่บ่ได้
ผัดแซ่บแม่น
ไปดึกใส่กันบ่ได้เด้
ไปเฮ็ดแนวอื่นบ่ได้
มันเป็นหาม
สำคัญไป
เอาไป <laughs> ผัด
ไปเฮ็ดแนวอื่นเพียงจะบ่อยากป่วยปีเลย
ดึกใส่หัวกันบ่ได้เด้
น้ำลายไป
น้ำหลาย น้ำปักหัว
ตาดำฟงออกไปแล้ว น้ำข้าวจ๋าอยู่
อันนี้ข่อยติคืออันใหญ่
นี่อร่อย มันมากันใหญ่ติ มันครับ หอม ซี่โครงหมู
ข่อยละไง
ผักเนี่ย
ไล่ผมค่ะ ข่อยว่ามันข่อยมัดขึ้นคักแล้ว ค่ะ
ตัวแรกอะไรกินแล้วพี่น้อง ผักแปม
แต่บักถั่วบ่แหลกกรอบอยู่ บักถั่วยาตัว พันหยังบ่คือมีแต่หน่วย ใบมันมากุมผ้ากินมาค่ะ เอาจิตไปมาย่าง งานเรียนส่งไอไปขึ้นยา
ขอไปน้ำลากกับบ่หายไปน้ำ เขียวนาออกเนี่ย
บ่ไปดอก ไปก็ต้องไปเป็นครู ไปเห็นตาล่าเนี่ยล่ะไปเมี่ยงนอก กลับมาบ่ได้กัน มาผู้เดียว
เอา พี่วางครับ
เจ้าก็ไป
เดี๋ยวเรามา
ผู้เดียวก็ได้มาเป็นครูนะ
เราไปหากันเนาะ
อ๋อยังก็ได้อย่างลูกงาน เจ้าไป เจ้าก็สิมาเป็นครูคือกัน ไปผู้เดียวเจ้า เจ้ามันไว้ใจบ่ได้
อ๋อพี่วางครับ
เจ้าก็คือเล่า สั่งบ่คือมา คนบ่คือสั่ง
ไปแล้วมันเริ่มกำกาแล้ว
กินผู้เดียวแล้วหมดรุ่น แต่ว่าข่อยคือยักษ์แล้วบัดนี้ แบบเนาะ
ครับ
บ่คิดหวังจังซี่
หายไปก่อน
เด็ดดอกจักหน่อยแหน่
เบ้ย จัง มันคือไมโครโฟนอมไปอมมันเนี่ย จ้าครับ ก็มักเลยพอดี บ่าวถนอมทำความสะอาด
ฮะ
ผู้สา พระเวทสิมาพี่
มันสิมาเช่นพระเวทพี่
แม่น
ตรงหน้าพี่ น้องบุญเขาจี้ได้พี่น้อง บุญพระเวทบุญเขาจี้วันที่31สิฮอดเนี่ย บ่าวถนอมจะเป็นพระเวท ก็จะมาอัญเชิญพระเวทพี่
โอ้จัง
อัญเชิญพระเวทฟังเทศน์
มหาชาติ
มหาชาติ
กินข้าวปุ้นแล้วพี่น้อง ของพ่อใหญ่บ้านเฮาเพิ่น รักษาวัฒนธรรมของอีสานไว้
ที่นี่บ้านเฮาน่ะ เราเคยเฮ็ด
เคยทำ
เฮาก็เลยเฮ็ดซุปีจ้ะข้าวจี่ใหญ่ สิถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ดอก
เด็กน้อยรู้จักกับลูกหลาน เกิดใหม่ใหญ่รุ่น ก็คือรู้จักบุญข้าวจี่ เฮ็ดแบบใดมาแบบใด
เคยกินแต่ข้าวจี่น้อย
มา หมดไข่เป็นร้อยสองร้อยเลยพี่น้อง ไข่บ้านก็ไปร่วมกัน มีวิธีบีบข้าวปุ้นพร้อมบีบใส่โฮงโบราณล่ะพี่น้อง
เคียงห่าง มันเฉลี่ย
กรอบกรอบบักแตงนี่พี่น้อง
กรอบดี จับปะ
ครับ
อย่าขาด
เว้ย
ใส่หดก็ต้องหด
ไม่บางครับ
บักแตง
เกิดมาของก็จะได้กินนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ซื่อๆซะแตงอันนี้
เจ้าว่ามีข่อยก็ได้กินเลย
มาแล้ว
มันผู้มาปลูกเจ้ากิน บ่แม่นข่อย เนี่ยมันข่อยสั่งในผักแต่ยายจมให้ข่อย เจ้าสั่งได้บัดนี้ในผัก พี่น้อง แล้วว่าข่อยนะ
บาทส่วนบ่ตรงปกเนาะ
สั่งสีม่วง
ทางสีม่วงกับสีชมพูมันเว้นกรรมเนี่ย
สั่งสีม่วงอะได้สีเขียวธรรมชาติ
เอาตอนนี้คือจืดอะโอ้ยหาเอ้ยมือสองมันก็แม่นแล้วเนาะ
เออเจ้านั่นล่ะ ข่อยอยู่พี่แดก
เดี๋ยว เราบ่ได้ว่าดอก ครับ อื้อหือ อาจารย์ก็ขอขอบคุณนะครับรอบหนึ่งครับพี่น้องติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่ครับสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อันนี้เอาไปกินนะพี่น้อง